ซีพฤกษ์ทวิตข้อความทำแฮชแท็กมาขายนิ่งเฮียมาแรงฮอตขึ้นเทรนด์ ซีพฤกษ์พาณิชย์หนุ่มฮอตจากซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie Series ทวิตข้อความเช็คกระแสตอบรับทำเอาแฮชแท็กมาขายนิ่งเฮียฮอตมาแรงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ ต้องบอกว่าได้รับความสนใจตั้งแต่รู้ว่าสองหนุ่มซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์มาประกบกันในซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie Series หลังจากนั้นแฟนๆติดตามเรื่อยมาตั้งแต่เข้ากองถ่ายจนกระทั่ง on air ซึ่งล่าสุด on air ไปที่ 3 EP แล้วทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่อง Workpoint และรับชมย้อนหลังทาง YouTube ทางช่อง Mandee Channel เวลา 23:30 น.และในช่วงเช้าวันที่ 8 มีนาคมหนุ่มซีได้ทวิตข้อความถาม feedback ว่า มาขายกันครับอยากรู้ตอนนี้ดู 3 ตอนแล้วชอบไหมและมีคนรู้จักรอบตัวดูอยู่บ้างไหมครับ แฮชแท็กมาขายนิ่งเฮียและแน่นอนว่าทำเอาแฮชแท็กมาขายนิ่งเฮียฮอตพุ่งขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็ว